นี่ไงใช่เลยพี่น้องเอ้ยยอดดี นี่ไงใช่เลยพี่น้องเอ้ยยอดดี ต้นยางก็ชอบยอดดีน้ำยางมากมีกฤษดีหน้าหนุ่มต้นปาล์มออกลูกเต็มต้นเชราพานผลลูกดอกเป็นปุ่มต้นข้าวชาวนาชื่นใจยอดดีช่วยให้สดใสให้กลุ่มพืชดอกพืชต้นส่วนครัวต้นไม้ชายรัวใบเขียวจะอุ้มประยอดดี13สยามไทยพระเจ้าทุยจำได้ นี่ไงใช่เลยนี่ไงใช่เลยพี่น้องเอ้ยยอดดี ต้นยางก็ชอบยอดดีน้ำยางมากมีกฤษดีหน้าหนุ่มต้นปาล์มออกลูกเต็มต้นเชราพานผลลูกดอกเป็นปุ่มต้นข้าวชาวนาชื่นใจยอดดีช่วยให้สดใสให้กลุ่มพืชดอกพืชต้นส่วนครัวต้นไม้ชายรัวใบเขียวจะอุ้มประยอดดี13สยามไทยประยอดดี13สยามไทยพระเจ้าทุยจำได้ นี่ไงใช่เลยนี่ไงใช่เลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการช่อง 13 สยามไทยกับรายการของน้องฟ้าพรทิพานี่ไงใช่เลยกับปุ๋ยยอดดีนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่น้องฟ้าอยู่ที่โคราชนะคะและก็ที่นี่คือพื้นที่ของสถานีวิทยุของป้าเมานะคะและก็ทำไมน้องฟ้าถึงต้องมาโยงถึงเรื่องปุ๋ยก็เพราะว่าป้าเมาได้ ไปจัดรายการที่ช่อง 13 สยามไทยหลายๆครั้งก็จะได้ทุกปุ๋ยมาทีละ 2-3 กระสอบเอามาถุงละ5กิโล5กิโลแล้วป้ารวยได้คำบอกเล่าจาก พี่น้องที่ได้ซื้อปุ๋ยไปว่าป้ารวยใส่พืชสวนครัวก็ดีนะแล้วใส่แล้วก็ได้ พืชที่มันสวยงามและไร้สารพิษป้ารวยก็เลยมาทำแปลงตอนแรกไม่ได้ปลูกเองนะตอนนี้มาทำแปลงปลูกเองเดือนกว่าแล้ว แล้วก็ผลปรากฏเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับป้ารวยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเด็ดได้ดูสดๆเลยเมื่อเช้าก็ได้ทานไปนี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ป้าก็ใส่ปุ๋ยยอดดีแล้ว กินแล้วหวานค่ะไร้สารพิษจริงๆแล้วก็มาทางด้านข้างในนี้นะคะ อันนี้จะเห็นที่เห็นนี่ก็คือป้ารวยเพิ่งมาปลูกได้เดือนกว่าและเห็นว่าแตงกวาที่น้องฟ้าได้กินไปเมื่อกี้คือแตงกวาที่เด็ดลูกหมดแล้วแล้วก็รีบเอาต้นออกเพราะว่าจะปลูกใหม่ และตอนนี้ก็คือเห็นไหมคะ ยอดใบสวย ป้ารวยคะเดี๋ยวน้องฟ้าหนูกำลังง่วนใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชมง่วนใหญ่
กำลังจะปลูก
<laughs> กำลังจะปลูก
ก็เลยพอดีรื้อแตงไปไง
ลงปุ๋ยเพิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ป้านี้ป้าปลูกนานหรือยังเนี่ย
ถั่วเนี่ยนะประมาณ
ถั่ว
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆแล้วได้กินฝักหรือยังอะ
จ้ะ ก็ละ ยังกำลังเริ่มออกดอก
กำลังเริ่มออกดอกค่ะท่านผู้ชมใบงามต้นงามต้นใหญ่มากเลย
ใบมันงาม อายุมันน้อยอยู่แต่ว่ามันงามอ่ะ
งามมากเลย
งามมาก
แล้วอย่างที่น้องฟ้าได้เกริ่นไปว่าก่อนหน้านี้ป้ารวยไม่ได้คิดจะปลูกเองนะคะเห็นว่า
จ้ะ
เพื่อนบ้านเอาไปปลูกดีก็เลยมาทำเองนี่เดือนกว่าแล้ว
จ้ะก็ตอนแรกก็มีปุ๋ยกระสอบหนึ่งอ่ะเนาะแล้วก็มาแบ่งกันไปทดลอง
ค่ะ ค่ะ
คนละ5 โล5 โลเนาะมันเหลืออยู่หน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
เพราะดินตรงนี้น่ะมันใช้ไม่ได้เลยมันจะเป็นแต่ก้อนหินน่ะ
ค่ะ
แข็งมันไม่ได้สวยอย่างนี้นะ มันแข็ง
ตอนนี้มันนิ่มแล้วนะเดินก็มันก็ลุ่ยเนี่ย
ตอนนี้มันนิ่ม แล้วก็มีแบบเขาเรียกไอ้หุยไอ้ขี้ไส้เดือนน่ะขึ้นมาเต็มเลย
เดินแล้วก็ ตอนนี้ขึ้นมาเต็มเลย
เบียดเลย จากแข็งแข็งเป็นหินน่ะ
แข็งเป็นหินก็ตอนนี้มีไส้เดือนมีอะไรขึ้นมาเต็มีเลย
ม คุยดูได้เลยขี่ไส้เดือนอะไรเต็มเลย
ค่ะ โอ
ตอนเช้านี่ขึ้นมาแบบเหมือนกับพรวนดินให้เราเลย
้ แต่ก่อนหน้านี้นี่ไม่มีไส้เดือนเลย
ไม่มี แข็งแข็งขุดไม่เข้าอ่ะ
เพราะว่าป้าเมาเนี่ยได้มาเปิดสถานีวิทยุตรงนี้เพราะว่าโดนไล่มาจากทางนู้น
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าใครไล่นะเดี๋ยวพูดโยงถึงเรื่องนอกเรื่องหน่อย
อ๋อ เอานินทาเบาๆเนาะอย่าบอกต่อเด้ออย่าพูดไปไกล <laughs> มันเป็นบ้านของอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวัน
เบาๆใหญ่มากเลย เดี๋ยวได้เชิญป้าเมาคุย ป้าเมามาคุย จ้า
เราอาศัยอยู่ก็ทำงานภาคประชาชนน่ะเนาะเขาก็ให้เราอยู่ฟรีๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่า
อย่าด่า
อย่าวิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ทีนี้สโลแกนเราน่ะ เราสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยไม่รับใช้นักการเมืองมันผิดกะรักที่เราเข้ามาทำเพราะแต่ละคนน่ะเรามาทำงานอาสาน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีเงินดงเงินเดือนอะไรกันนี่มาใครอยากกินอะไรก็หามากินรวมกันอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาบอกอย่าวิจารณ์ถ้าวิจารณ์ก็ให้ออก
ค่ะ
เราก็เลือกอีกทางที่สองคือออก
ออก
ออกก็ออกแล้ววะ
<laughs> ก็เลยมาได้พื้นที่บ้านเดี๋ยวให้กล้องหมุนจับกลับไปนะคะว่า
<laughs> นี่ มาได้ อันนี้แต่ก่อนมันเป็นบ้านร้างอยู่2-3 ปีแล้วแบบรกมากเลยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดินก็ไม่มีมีแต่ก้อนหิน
ค่ะ
ทีนี้ก็ตอนแรกก็เลย
ดิน
ที่เราสางออกที่ป่ารกๆอ่ะเนาะ
ค่ะ
เราก็มาเคลียร์มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็พวกยาแห้งใบไม้อะไรเราก็
ค่ะ
มาทับถมครั้งแรกเลยเอาปุ๋ยยอดดีโรยก่อน
ค่ะ
โรยพื้นหิน
ปรับสภาพอ๋อ
เรียกหินเถอะอย่าเรียกว่าดินเลยมันเป็นหินเลยแข็ง
อ๋อก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่เขาทิ้งไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนั้นมีแต่ไม้รก
ใช่แข็งคุดไม่ขึ้นเลย
เออ
ทีนี้ก็เอาปุ๋ยยอดดีอะเนาะโรยๆแล้วก็เอาพวกวัชพืชที่เราสางออกขยะด้วยในบ้านขยะรกมากเศษกระดาษ
ค่ะ เยอะ โอ้
ทุกอย่างเอามาเรียงเอามาทับเป็นชั้นๆชั้นๆเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอาปุ๋ยยอดดีนี่น้ำปุ๋ยยอดดีนี่
เออปรับสภาพน้ำได้ด้วย
ปรับสภาพเราเอาใส่น้ำนี่แหละ
แล้วก็รดต้นไม้
แล้วก็ ลดครั้งแรกลดพื้นที่เราจะปลูกก่อน
อ่าอ๋ออ๋อคือเอาปุ๋ยป้าทำยังไงฮะทำให้ดู
ก็ นี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยน้ำปุ๋ยละเนี่ยที่เขียวๆเนี่ยเอาใส่เนี่ยเนาะ
อ๋อทำอย่างนี้เหรอ อ๋อแล้วป้าเอาปุ๋ยใส่
เอาปุ๋ยใส่อย่างนี้
เสร็จแล้วก็รดตามพื้น
แล้วก็ ลด พื้นที่ป้าเอาขยะ วัชพืชต่างๆอ่ะนะคุมน่ะ
อืมค่ะ
ป้าก็เอาน้ำอันเนี้ยลดไปประมาณ2 อาทิตย์ก็เจาะรูปลูก
โอ้
เพราะว่ามันแข็งไงเจาะรูเพราะตอนนี้ก็ดูดิ เหลือเชื่อเลยว่าดินมันจะเป็นขนาดนี้เนาะ
ขึ้นงามเหลือเชื่อ ค่ะ
เวลาเราจะปลูกอะไรน่ะเราก็ต้องเอาอะไรแทงเนี่ยมันแข็งอ่ะนะ
อ๋อแต่ตอนนี้คือแทงได้ง่ายเดี๋ยวกล้องโพสจับลงไปนะตอนนี้มันนิ่มร่วนหมดเลย
แทง แล้วก็เอาเม็ด นี่มันร่วน มันร่วนซุยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ร่วน
ตอนแรกไม่ได้ตอนแรกต้องเอาเล็กอะเจาะเลยเจาะแล้วก็เอาเม็ดผักใส่เงี้ย
ค่ะ แต่ความเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็คือ
ทีนี้มันเปลี่ยนแล้วมันเป็นแบบดินร่วนซุยเลยเนี่ยถ้าไม่เห็นตอนแรกไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะเป็นขนาดนี้เนี่ยดูความที่มันซุย
อ่า ค่ะ เออ ป้าว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไรอะฮะเพราะว่าปุ๋ยดีหรือเพราะอะไรฮะ
มันเราปรับสภาพดินไงเราปรับ
อืม
ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งพวกวัชพืชอะไรมาเนาะมันประกอบกัน
อื มค่ะ คือหนูว่านะป้าหมายถึงว่าปุ๋ยยอดดีตัวเนี้ยถ้าพี่น้องเราปลูกไม่ว่าแตงกวาหรือถั่วหรือ
ใช่ใช่
พืชทุกชนิดนี่ดีแน่นอน
ก็เนี่ยทดลองอย่างละต้นสองต้น
ทดลอง ค่ะ
เพราะสถานีเรามันไม่มีค่าใช้จ่ายไง
ใช่ค่ะ
เราก็ได้กินอันเนี้ยทุกวัน
แล้วก็ได้กินไม่ต้องซื้อตลาดเลย
แจกญาติเพื่อนฝูงมาทุกวันแจกทุกวัน
แจกได้ด้วย แล้วป้าคะเนี่ยหนูเห็นนี่งามมากเลยหนูเห็นที่ประตูสี่ที่กองทัพธรรมเขาเอาไปทำคั้นอะไรอะ
ยำใช่ไหม
ยำด้วย
นี่เขาเรียกผักเป็ด
แล้วก็ไปต้ม
ผักเป็ดเนี่ยกินสดๆได้เลย
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมสวยค่ะสวยมากเลย
ไม่ต้อง จิ้มสดๆได้เลย
จิ้มสดๆได้เลยแล้วไร้สาร
เขาเรียกผักเป็ด
ผักเป็ดใช่ไหมป้า
จ้ะ
แล้วโหมันสวยจริงๆมันเขียวมันงามเนี่ยค่ะไร้สารเพราะว่าป้าเอาปุ๋ยยอดดีใส่
มันงาม อันนี้เรารับแขกเราก็จะมาหาผักในสวนเรานี่แหละ
ค่ะ
ได้กินทุกคนเลยกินแล้วก็ห่อด้วย
โอ้กินแล้วก็
มันเยอะกว่านี้นะตรงนี้ก็ลื้อไปแล้วตรงนี้มันเป็นไอ เนี่ยปลูกคะน้าเป็นเบิงอย่างงามเลยนะไอ้ฟ้ามาชาไป
อ๋อก็คือว่าป้า
คะน้าอย่างงามเลย
ในรั้วเนี่ยป้าปลูกคะน้า
จ้ะตรงเนี้ยจ้ะคะน้ามานี่
แล้วก็
ก็จะเป็นผักกาดที่นี่มันมีผักที่ว่าจะไม่รู้จักกันก็มีนะผักพื้นบ้านป้าจะอนุรักษ์ของเก่าๆเอาไว้ไงอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผักจมูกปลาไหล
จมูกปลาไหลอ๋อเดี๋ยวกล้องจับข้างในค่ะ
เนี่ย หนวดปลาดุก เนี่ยอันนี้เขาจะเรียกผักหนวดปลาดุกเลยได้นี่
อ่า ไหนแบบไหนก็ดึงมาต้นหนึ่งป้า
นี่ มันจะขึ้นตามนามันจะสูญเสียสูญพันธุ์ไปเนี่ย
แล้วนี่กินเป็นผักสด
กินสดๆเลยจิ้มน้ำพริก
เรียกผักอะไรนะ
หนวดปลาดุก
อ๋อแล้วป้าก็เลยเขียนป้ายติดไว้นี่แหละ
เขียนเพราะว่าเด็กน้อยเขามาถ่าย
อันนั้นแคแปลว่าอะไรแค
แคก็ต้นแคไง
ต้นแค
ก็เด็กน้อยเขาจะมาถ่ายไปลงเว็บไซต์เขา
อ๋อ อ๋อ
มีเยาวชนน่ะเวลาเขามาจัดรายการวิทยุอ่ะนะแล้วเขาก็เข้ามาถ่าย
ค่ะ แล้วป้าได้บอกป้าคะว่าใส่ปุ๋ยยอดดี
ไปลงเว็บไซต์ บอกจ้า
อ๋อแล้วก็ตรงนู้นเป็นอะไรมะระมะระ
มะละขี้นก
มะระขี้นกอย่างงามเลยอ่ะ
อย่างงามนี่เก็ บแจกเพื่อนบ้านทั้งผู้ที่มาเยี่ยมสถานีทุกวัน <laughs> เนี่ยใบตองได้ห่อทุกวัน
นี่ต้นกล้วยนี่ก็เพิ่งปลูกใช่ไหมคะ
เนี่ยต้นไม้ที่อยู่ในนี่คือปลูกตอนที่เรามาอยู่นะ
ค่ะ
ที่ของเดิมก็มีแค่ต้นมะม่วง
ค่ะ
ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวแล้วมันจะตายอยู่แล้วเรามาช่วยชีวิตมันนะเนี่ย
ค่ะ อ่า
<laughs> มันเป็นโรคมันเหลืองมันใบร่วงเนี่ยใบแตกงามเลยมะม่วงไหม
ค่ะใบใช่มะม่วงเห็นป้าเก็บไว้หนูถุงเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อ
ใช่ไหม มันเป็นโรคนะเนี่ยมันเพิ่งมี
ปกติมันเป็นโรค
มันฟื้นคืนชีพตอนเรามาอยู่นี่แหละเราหายชีวิตใหม่มัน
ดู ใบใหม่เต็มเลยลูกเต็มเลยลูกข้างบนน่ะ
ตอนแรกมันจะตายอยู่แล้วมันมีแต่เถาวัลย์พันมันอ่ะ
ค่ะดูลูกข้างบนแล้วเนี่ยป้า
มันบ้านล่างอ่ะเนาะ
ใช่แล้วป้าเก็บใส่ถุงให้แล้วนะคะ นี่หนึ่งถุง
เยอะเยอะ
นี่หนึ่งถุงหนึ่งถุงนี่เห็นไหมคะ
เวลาใครมาเยี่ยมอ่ะแขกมาเยี่ยมเราก็จะฝากเป็นของฝากเลยว่า
ค่ะ
เราจะหาแต่ในบริเวณบ้านเราแหละ
ค่ะ ให้กล้องจับว่ากำลังแตกยอดใหม่คือปุ๋ยยอดดีตัวนี้นะคะท่านผู้ชมที่ลุงแดงได้บอกว่า มันจะฟื้นต้นไม้ที่มันใกล้จะตายต้นไม้ที่ว่ามันเฉา มันจะฟื้นได้เร็วกับปุ๋ยยอดดีป้าเคยรู้ไหม
แต่อันนี้รูป้าเจาะรูนะเอาเล็กเจาะรูแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ลงไปให้ลึกๆไง
จ้ะ ใส่เอาจริงเหรอ
จ้ะ มันก็เลยฟื้นไง
เทคนิค ฟื้นเร็ว
มันเลยฟื้นมันก็ดีใจที่สถานีเรามาอยู่นะ
คือป้าเมาไปทีทุก2กระสอบ3กระสอบมาทุกเที่ยวอันนี้คือกระสอบที่ป้าเที่ยวเอาใส่ในพืชสวนครัว
ก็แบ่งกันอะเราไม่ได้ใช้เยอะหรอกเราก็แบ่งกันไป
ค่ะ ค่ะ คือพื้นที่มันไม่ได้มากที่จะต้องใช้มากมันใช้คือกระสอบนี่ใช้ได้เป็น
ถุง ใช่ใช่
ปีๆเลยละมั่งขนาดเนี้ย
อุ้ยนี่ 5 กิโลนะชั่งเอาไว้5 กิโลเองแล้วเราก็ทยอยเอาใส่น้ำไงป้าจะใส่น้ำแล้วก็ลด
ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
เวลาลดเราก็ใช้น้ำธรรมดาเนี่ยลดทีนี้เราจะตามด้วยน้ำชีวภาพอันนี้ไง
ค่ะ ค่ะ
ลดทีหลัง
และทีนี้หนูอยากให้ป้าฝากถึงพี่น้องทางบ้านเรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยยอดดีที่ป้าได้ลองด้วยตัวเองแล้วว่าผลปรากฏมันเป็นยังไง
ก็ ถ้ายังไม่เชื่อก็เอาทดลองไปสักหน่อยเนาะเพราะว่าเราพูดเหมือนกับมันพวกกันเองโฆษณาช่วยกันคือต้องลองไม่ลองไม่รู้
ให้ลองเอง จ้ะ ตะไคร้หอมทำไมต้นมันสวยจังอ่ะนี่ขนาดเพิ่งปลูกนะ
ตอน เนี่ย ถ้าดูรูปที่ตอนมาเปิดสถานีนะมันยังไม่ขึ้นเลยมัน
อ๋อ
<laughs> เนี่ยแป๊บเดียวแค่ช่วงยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยมันงามงามเลย
มันขึ้นเพราะปุ๋ยยอดดี
จ้ะเนี่ยแล้วเราเห็นนี่ผักปังไหนไหม
โอ้ นี่ผักปังทำไมต้นใหญ่อย่างเงี้ยมัน
ที่ไหน ก็ป้าเจาะรูใส่เลยเพราะว่ามันเป็นก้อนหินเนี่ยดูนะ
กับ เจาะรูใส่
มันเป็นหินมันไม่มีดิน
อ๋อมันคือเป็นหินอย่างนี้
มันไม่มีดินมันมีแต่หินนี่
แล้วป้าก็เลยเอาปุ๋ยใส่
ก็เลยเอาเล็กน่ะเอาเล็กเจาะรูแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ลงไป
แต่ต้นสวยจริงๆเนี่ยดูสิ
เนาะดูยอดมันอ่ะ
ดูยอดแต่ดูต้นลำต้นเนี้ยจับที่ลำต้นโหต้นใหญ่มากเลย
ดูที่น่ะ ก็ช่วยโดยการเจาะรูอ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าทำไมต้องมาถ่ายสวนเล็กๆ
ดินมันจะเปลี่ยน
คือจะสื่อและก็ถ่ายทอดไปว่าปุ๋ยยอดดีนี่ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะต้นยางต้นปาล์มหรือที่น้องฟ้าไปทำเกษตรต่างๆจังหวัดหลายๆจังหวัดนะ
ทดลอง
แต่ว่าปุ๋ยยอดดีสามารถใช้ได้กับพืชสวนครัวที่ท่านกำลังปลูกไม่ว่ามะละกอหรือ ต้นกล้วยหรือพืชทุกชนิดที่ท่านจะปลูกกินกับบ้านหรือปลูกขายก็ได้ลองเอาปุ๋ยยอดดีไปนะคะ แล้วท่านจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและเห็นว่าแมลงก็ไม่ยุ่งด้วย
ไม่ยุ่ง
แมลงไม่รบกวนด้วย
จ้ะ นี่ข้าวโพดเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลย3 อาทิตย์
ข้าวโพดนี่ต้นสวยมากเลยนะป้า
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์มันขึ้นแบบโห
ดูนี่น่ะ
ใบเขียว
ทดลองอย่างละต้นสองต้นไงป้าทดลองดูเวลาใครมาเยี่ยมสถานีน่ะเนาะเราก็จะได้แนะนำไปว่าอะไรที่มันถูกกับปุ๋ยแต่ว่ามันใช้ได้หมดนะ
ค่ะแต่เห็นป้าบอกกับป้ามาว่าดูซิลองดูซิว่ามันจะดีจริงไหมกับปุ๋ยยอดดีทดลองเพราะเห็นว่าฟ้าพูดจังเลยว่าปุ๋ยดีแต่สิ่งที่หนูประทับใจคือสิ่งนี้ค่ะ
อืม อ่า เราทดลอง ใช่
ตามรอยพ่อ
ใช่เราเชื่อว่าถ้าเราไม่ตามรอยพ่อบ้านเรา ประเทศไทยเราอ่ะจะต้องสูญสลายแน่ๆเลยถ้าเราไปตามไอ้สังคมที่ว่าของไปกินของห้างของอะไรเงี้ยน่ะที่เยาวชนมันติดกันอยู่น่ะเนาะคิดว่าไปไม่รอดแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ คือ ใช่คำว่าตามรอยพ่อคือเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักกินกับบ้านสวนครัว
ค่ะ ปลูกกันกินเองแบ่งปัน
กินเองแบ่งปันเพื่อน
แบ่งปัน
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือช่วยรักษาดินและน้ำคือปุ๋ยอินทรีย์ที่พ่
ค่ะใช่ได้อากาศ
อบอกว่าอยากให้ทุกคน ไม่อยากให้ใช้เคมี
จ้ะพอปกตินะป้าตอนเช้านะป้าก็จะ มาเก็บ พวกเนี่ยพวกหลายอย่างจะมีพวกไอ้ ที่กินได้ที่เอาไปต้มเป็นยาคนเฒ่าพวกสวก็จะมานั่งกินกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผักเขาเรียกคลอโรฟินน่ะเนาะ
คลอโรฟิลแล้วมันไร้สารจริงๆคือใส่ปุ๋ยยอดดีเนี่ยปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำและขอเน้นย้ำว่ามันไร้สารปลอดสารกับไร้สารไม่เหมือนกันนะคะคือคำว่าไร้สารนี่ไม่มีพวกสารเคมีมาฉีดพ่นหรือว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยแต่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวเดียวก็สามารถควบคุม
อ่าอ่า ใช่ ไม่มี
แมลงต่างๆที่จะมารบกวนต้นไม้ก็น้อยมีแต่น้อยมาก
ไม่มีหรอกผักกาดที่มันเป็นรูๆน่ะก็คือนกลงมากินเพราะว่า
อ๋อคือนกกินได้ด้วย
เราอยู่รวม